2568 ขึ้นณหอประชุมอำเภอเสลภูมิแห่งนี้นะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สตรีทุกท่านได้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเองมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาความรู้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคสมัยปัจจุบันนะคะรวมทั้งเป็นการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสตรีนะคะสนับสนุนส่งเสริมให้สตรีได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้สตรีของเรามีความสามารถเทียบเท่า ชายนะคะผู้นำทั้งในระดับหมู่บ้านตำบลนะคะสอบจ.ของเราก็เป็นสตรีนะคะสท.ท้องถิ่นเราก็เป็นสตรีหลายท่าน ผู้ใหญ่บ้านทุกวันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เป็นสตรีก็หลายหมู่บ้านนะคะเราจะเห็นว่า สังคมทุกวันนี้ ให้ความยอมรับนะคะถึงหน้าที่เพราะว่าผู้หญิงเรานี่ จะมีอยู่สามหน้า
หน้านอก
ย่องกันเนี่ยละเฮ้า
หน้านอกคือความงาม
<laughs> หน้าในคือความด
หน้าในคือความดีหน้าที่คือความ
ี หน้าที่คือความสามารถค่ะ
สามารถเพราะฉะนั้นเราครบแน่นอนทั้งหน้านอกหน้าในนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังงามมืด
มองข้างหลังนึกว่าพอลล่า อย่าให้เขาว่าเด้อโอ้ยพอหันหน้าพอแล้วแหละยาว่าเป็นเด็ดขาดเด้อ
งามแน่นอนงามแน่นอน
<laughs> ให้แจ๊ปากแจ๊แจ๊ผุนอ้วยหนามากผุน
สตรี อ่อน งานนะคะก็ มานั่งประจำที่เนาะให้เรียบร้อยเพราะว่าขณะนี้คือท่านพนักงานอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังจะ เรียนเชิญท่านประธานค่ะก็คงจะอีกสักครู่หนึ่งท่านประธานก็คงจะเดินทางมาถึงนะคะ
ว้ายยิ้มสักก้อนละเฮายิ้ม
ช่วงนี้เราก็ เตรียมความพร้อมนะคะเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับกำหนดการนะคะกำหนดการเมื่อท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงค่ะท่านก็จะพักที่รับรองนะคะพอท่านได้พักสักครู่หนึ่งก็จะเข้าสู่ช่วงของการรำนะการรำเพื่อโชว์การรำเป็นการรำแล้วค่ะก็จะเป็นพิธีเปิดนะคะกล่าวรายงานโดยท่านประธานสตรีเสลภูมิคุณแม่อุทิศสุทธิประภาค่ะหลังจากนั้นท่านประธานกล่าวเปิดงานเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการมอบใบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติให้กับผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับชุมชนให้กับสังคมนะคะโดยในส่วนของ ท่านที่นั่งอยู่ข้างเวทีนั่งประจำที่รับรองค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่านสุวัฒน์เบ้าจังหารนายอำเภอเสลภูมิประธานในพิธีเดินทางมาถึงค่ะ พี่น้องจะพบกับความงดงาม เป็นหนึ่งในอำเภอเสลภูมิที่คว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดฟ้อนรำเมื่อปีที่แล้ว เสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางรำจาก ตัวแทนจากตำบลท่าม่วงค่ะ
เสียงแคนเป่าเคล้าพินผิวผ่านเสียงโหวดแววดังขับขานกล่อมตำนานศิลานคร เกี่ยวใจไฟฝัน ฮักกันบ่มีทายทอนฮักแพงสุดแสนอ่อนสอนศิลานครเรื่องราวยังมีสายทานลุ่มลำน้ำชีหล่อเลี้ยงชีวี ชาวเส ละภู เสลภูมิภูมิรุ่งเรืองภูมิประเทืองภูมิเมืองหินภูมิฟ้าภูมิแผ่นดินภูมิใจถิ่นภูมิพนา ภูมิยังภูมิลำชีภูมิถิ่นที่ภูมิศิลาภูมิธรรมภูมิปัญญาภักดีชาติศาสตร์ภูมิ เสลภูมิลุ่มน้ำใหญ่สุดกว้างไกลยันลำชี สืบสานประเพณีแผ่นดินธรรมนำสนองประวัติบันทึกไว้สุดยิ่งใหญ่ใจปรองดองกรมการด้านปกครองหลวงจุมพลภักดีมา เก็บสวยอากรขานเห็นเกลื่อนคลานท้องทุ่งนาป่าใหญ่ใกล้ทาราดงตรงต้นบึงดอนมีปี2422โปรดเกล้าครองตั้งธานีเสลภูมินิ มบุรีหลวงจุมพลชนสุขสม ขึ้นตรงต่อกาฬสินธุ์ปกครองถิ่นคนนิยมเจ้าเมืองงามชื่นชมพระนิคมบริรักษ์เชิญชวนญาติมิตรมาบ้านเดินมารวมบ้านบางเสลภูมิที่พำนักคันได้ใหญ่ไปสร้างหิน บ้านไผ่บ้านเชียงหวางร่วมบุญสร้างทางทำกิน อุดมทั่วแดนดินสร้างเมืองมาพาสดใส ปี2457เมืองร้อยเอ็ดสุดอำไพ เสลภูมิขึ้นตรงไป จังหวัดใหญ่ไทยธา รา เสลภูมิสุขสำราญร่วมสายทานภูมิพนาแผ่นดินธรรมนำชีวาภูมิสมชื่อเรื่องลือนามกราบไหว้ปู่ทองมามุ่งวัดป่าศักดารามธาตุพนมจำลองงามวัดหนองเรือเอื้อชีวี ปู่มาเกจิอาจารย์นมัสการสิทธิ์มากมีกราบไหว้ใจเปรมปรีดีศาลหลักเมืองเรื่องลือชาบึงเกลือบึงดอนนุนปุดปลาคูนท่องทาราผู้เงินถิ่นมโนราสีทองอยู่ผู้ ประเพณีแข่งเรือมา ออกพรรษาแสนสำราญเดือนสามบุญคุณล้านสุดเลิศล้ำนำมงคล
เอาแล้วแต่เขียนไป ไม่อันนี้น่ะรายชื่อผู้มา แต่เนี่ย บริจาค
ปี2457เมืองร้อยเอ็ดสุดอ ภัยเสลภูมิขึ้นตรงไป จังหวัดใหญ่ไทยธารา เสลภูมิสุขสำราญร่วมสายทานภูมิพนาแผ่นดินธรรมนำชีวาภูมิสมชื่อเรื่องลือนามกราบไหว้ปู่ทองมามุ่งวัดป่าศักดารามธาตุพนมจำลองงามวัดหนองเรือเอื้อชีวี ปู่มาเกจิอาจารย์นมัสการสิทธิ์มากมีกราบไหว้ใจเปรมปรีดีศาลหลักเมืองเลื่องลือชาบึงเกลือบึงดอนนุนผุดปลาคูนท่องทาราผู้เงินถิ่นมโนราสีทนอยู่คู่ตำนาน ประเพณีแข่งเรือมาออกพรรษาแสนสำราญเดือนสามบุญคุณล้านสุดเลิศล้ำนำมองคอน โอ ละนา
จบแล้วหนึ่งบทเพลงยังไม่หมดนะคะ นี่คือความสวยงาม